ผมนิดนึงนะเรื่องหน้ากากนี่ยังไม่จบนะพี่แสนนิดเดียวนี่ฮะปรากฏว่าที่เขาให้ประชาชนเนี่ยตอนนั้นไปแจกฟรีใช่ไหมที่สาธารณสุขแล้วก็ล่าสุดเออแล้วก็ล่าสุดมาขาย
ครับ ถูกต้อง อ่าคนละสามชิ้น เอามาขาย
มาขายฮะนี่ฮะมีคนส่งภาพมาใน Facebook นะครับมีประชาชนคนไทยเนี่ยไปเข้าคิวซื้อหน้ากากฮะดูฮะ อันนี้นี่ดูมุมสูงครับ
โอ้โห
เรียกว่าแถว
อันนี้บ้านเราเหรอตรงไหนอ่ะ
ใช่ฮะแถวปัดไปปัดมา
กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์ใช่ไหม
กระทรวงพาณิชย์
โอ้โห
กระทรวงพาณิชย์นะฮะแถวปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาสี่ห้าแถวอะ
ไม่คือกรณีกรณีแบบนี้บอกเลยนะว่าไม่ใช่เป็นการบริหารจัดการที่ไม่ฉลาดเพราะอะไรรู้ปะ
ดูฮะ
คุณต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการที่สถานการณ์ให้คนหมู่มากไปรวมตัวกันขนาดคุณบอกว่าคุณไม่ให้มีการแฟลชม็อบนะคุณไม่ให้มีนักการเมืองไปเที่ยวจัดปาร์ตี้กันนะ
อืม
อ้าวแต่ทีนี้ทำไมคุณไม่ออกนโยบายในการกระจายของให้มันไปอยู่ตามเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออะไรก็ตาม
อืม
หรือตามร้านขายยาทั่วไปให้คนสามารถหาซื้อได้ล่ะ
อืมนี่ฮะ
ต้องมาที่กระทรวงพาณิชย์อ้าวเออแต่เออแต่เราก็ก็เข้าใจประเภทหนึ่งนะว่ามันก็จะมีคนเห็นแก่ตัวอีกว่าถ้าสมมุติว่าออกนโยบายกระจายสินค้าเนี่ยก็จะมีอีพวกแบบพยายามรีบรีบโร่ไปซื้อมากักตุนอีกเพราะฉะนั้นคือต้องเข้ามาที่ส่วนกลางเองอีก
นี่นี่ อ่า อ่านี่ดูฮะ
คือทำอะไรมันมันมันกินน้ำเห็นปลิงกันไปหมดอ่ะเพราะคนแบบคนมันเห็นแก่ตัวเนี่ย
อืม นี่ฮะ
แต่ไม่เป็นไรครับเมื่อวานนี้นายแพทย์บัญชาค้าของเนี่ยนะครับเขาเป็นรองอธิบดีกรมอนามัยแกก็ออกมาบอกบอกว่าไอ้เรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยโอเคก็สวมกันไว้ก็ดีแต่ว่าถ้าหน้ากากอนามัยหาซื้อไม่ได้มันขาดแคลนหรือคุณไม่มีเนี่ยนะ
ครับ อืม อืม
ก็ลองทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าก็ได้
เออนี่ดีนะ
อันเนี้ยนะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ป่วยแต่สวมเพื่อป้องกันเชื้อโรคมันก็ป้องกันได้
เออเออ
คือคนป่วยคุณก็ใส่หน้ากากอนามัยที่เป็นทางการกันไป
ป่วยป่วยนี่ไม่ได้หมายความว่าป่วยติดติดไปแล้วนะเป็นไข้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่อ่าหมายถึงว่าเป็นไข้อะไรเงี้ยคุณก็ใส่นั่นไปแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ป่วยก็ทำทำทำหน้ากากผ้าในใส่ก็ได้ป้องกันเชื้อโรคได้เขาบอกทำสักคนละสามชิ้นก็ได้
ครับ เออเออ แล้วมันใช้หมุนเวียนได้ไง
เออใช่
นะก็ซักได้ตากแห้งได้
เขาบอกคุณไม่ได้ป่วยคุณก็ใส่นี่แล้วคุณก็เวลามีปัญหาคุณก็ล้างมือสะอาดล้างมือน้ำสะอาดหรือว่าเจลบ่อยๆก็ได้แค่นั้นเอง
เออนี่แต่มีคนเตือนนะมีคนเตือนนะว่าที่มีโฆษณาบอกว่าเอากระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่อะไรเนี่ยมาทำอ่ะมาทำให้เป็น
อ่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันหายใจไม่ออก
มาทำแล้วก็ใส่เนี่ยไม่ได้นะ
มันไม่ถูกสุขละสุขอนามัย
คุณหมอเขาบอกว่าอ่ามันคือไม่ได้ทั้งประการทั้งปวงอ่ะ
เหมือนเราจะหายเอาหายใจเอาพวกทิชชู่นั้นเข้าไปอ่ะ
เออแล้วทิชชู่เนี่ยมันมีคุณสมบัติคือซึมซับน้ำกลายเป็นว่าน้ำอยู่เยอะอีกใช่ไหมไอ้น้ำมูกจากเราเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้